ของฉันนั้นเป็นของเธอ
แลคตาซอย งาดำเข้ม ประโยชน์ทุกคำ หอมงาดำ อร่อยมาก ต๊อกกี้ต๊อกกี้รสลาดเขียว กรอบยกแก๊ง อร่อยเอาเรื่อง
ฉันรักเธอแค่ไหนก็คงต้องปล่อยมือเธอ
เศรษฐีดีโดเศรษฐีสี่ภาคลุ้นโชค3ต่อ สแกนใต้ฝาต่อ1สร้อยทอง ต่อ2ทองคำแท่งต่อ3รถกระบะรวมมูลค่ากว่า5 ล้านบาท ถึง 30 พฤศจิกายนนี้
ฉลองวันเกิดผู้พันปีนี้ใครๆก็ได้ น้องก็ได้ น้าก็ได้ พี่ก็ได้ จะหมี จะผีก็ได้ไก่ทอด1ชิ้นฟรี เมื่อสั่งบักเก็ตไก่ 199 บาทขึ้นไปถึง 25 กันยายนนี้
อุ้ยคราบเลอะ กลิ่นก็แรง ใช้ Attack Easy มีพลังขยี้ขั้นเทพ 10 แรงมือ ผู้ใช้ 97% การันตีว่าหอมตัวจริงกลิ่นหอมเกินต้านซักคราบอาหารหลุดง่ายต้อง Attack Easy
ฉันเชื่อในความมุ่งมั่นของเขา HiQ 1 Plus Super Gold หนึ่งเดียวที่มีซินไบโอติก เอกสิทธิ์เฉพาะและมีวิตามิน B12 เพราะความตั้งใจจะพาเขาไปได้ไกลกว่า HiQ 1 Plus Super Gold เขาว่าหวีหักเป็นลางร้าย จะทำให้ผมขาดร่วง แต่ย่าไม่กลัว เพราะย่าใช้แพนทีนสูตรปรับปรุงใหม่ผสานไมโครโปรวิตามิน 3 เท่า เพื่อผมเสียปลอดขาดร่วงลดลง 10 เท่า ผมแพนทีนสวยได้ไม่งอโชค
พร้อมไหม พร้อม
อย่างแน่นนะ
โห เครื่องแน่นมาก เข้มข้น เหนียวนุ่ม นิชชินคัพนูเดิลเครื่องแน่นเต็มครับ อร่อยเต็มคำ
รอยยิ้มที่จริงใจของคนไทย ส่งต่อความประทับใจจากรุ่นสู่รุ่น เช่นเดียวกับกาแฟเขาช่อง ที่ใส่ใจคัดสรรวัตถุดิบรังสรรค์เป็นกาแฟที่หอมกลมกล่อมในทุกมิติ เพราะความจริงใจคือการให้แต่สิ่งที่ดี เขาช่องรสแท้กาแฟไทย
รู้ใจประกันภัย ลดความหงุดหงิดเหลือนิดเดียว
สวัสดีครับ
ใช้รู้ใจเหมือนกันใช่ไหมคะ ถ้าเต็ม5นั่นหงุดหงิดเท่าไหร่คะ
4.7 ได้ครับ และของคุณล่ะครับ
อันนี้เต็ม5เลยค่ะ
4.7 กับ 5 เนี่ยไม่ต่างกันเลยนะครับ
เพราะคุณรู้ว่าจิงโจ้จะเอาความหงุดหงิดไป เหลือแต่ความประทับใจในการเคลม 4.7 ที่ได้ไม่ต่างจากคะแนนเต็ม 5 รู้ใจประกันภัย
น้ำบ๊วยไอวี่ อร่อย ด้วยบ๊วยแท้จากธรรมชาติ และมีน้ำมะขามด้วยนะไอวี
ผิวแห้ง หมองคล้ำเกราะช่วยป้องกันผิวถูกทำลาย ใหม่ Garnier Sakura Glow Ceramide Water Gel Ceramide 10 เท่า สารสกัดซากุระ บางเบา ช่วยล็อกความชุ่มชื้น ช่วยบำรุงเกราะป้องกันผิวใน 1 ชั่วโมง เพื่อผิวดูแข็งแรงฉ่ำ glow ใหม่แบบซองแค่ 29 บาท ลองเลย Garnier ธรรมชาติในแบบคุณ
ไส้กรอกซีพีมินิค็อกเทลไซส์มินิแต่อร่อย ไม่มินิ กินสนุกหยุดไม่อยู่ ไส้กรอกซีพีมินิค็อกเทลไม่ลองแล้วจะสนุกได้ไง แพ็คใหม่จัดเลย
สัมผัสความหอมจากดอกไม้ 4 ชนิด หอมสดชื่น 4 เท่า ใหม่ดาวนี่ มี Essential Oil สกัดจากธรรมชาติ 100%หอม สดชื่น ยาวนาน ดาวนี่ ลูกมีเรื่องเซอร์ไพรส์ให้เรายิ้มได้เสมอ แม่เลือกนมผงตราหมีที่มี DHA
อยู่คู่ทุกความสำเร็จ สะท้อนทุกความโดดเด่นที่เป็นคุณ ฮุนได Stargazer X
หลากหลายอาการจากกรดไหลย้อน บรรเทาด้วย 7 คุณสมบัติจากกาวิสคอน Dual Action ชนิดน้ำ กรดไหลย้อน บรรเทาด้วยกาวิสคอนแอดวานซ์รสเปปเปอร์มินต์สูตรเพิ่มปริมาณอัลจิเนตกาวิสคอนแอดวานซ์
ช่วยคิดไอเดียโฆษณาต๊อกกี้ต๊อกกี้ให้พี่หน่อยสิ
ได้ต๊อกกี้มาแล้วครับลาเจียวครับขนมรสใหม่ต๊อกกี้ห่อไซส์ใหญ่เฟี้ยวเกินไปขนมอบกรอบต๊อกกี้อร่อยต้องมอบกินจนหอบกรอบยกตี้
กรอบยกแก๊งอร่อยเอาเรื่อง
ใหม่วิกซอออกซี่ ว้าว กับกลิ่น Spring Fresh ขจัดคราบ ใช้แล้วชิล ลองเลย
เดี๋ยวรอด้วย
เย็นไว้ ซื้อฮอลส์ครบ 10 บาท ก็ได้ลุ้นรถไฮบริดฟรีๆพร้อมของรางวัลรวมกว่า 4.5 ล้านบาท ส่งฉลากทางไปรษณีย์หรือสแกน add ไลน์ @hallsth วันนี้ถึง 30 พฤศจิกายน 2567
เมื่อกี้อ่ะมีคนเรียกฉันป้าด้วยแหละพอเริ่มมีผมขาวไง ผมเริ่มขาวปิดด้วยแชมพูปิดผมขาวโอเคเฮอร์เบิลใช้ง่ายแค่สระกลิ่นไม่ฉุน ปิดผมขาวได้สนิทดูเป็นธรรมชาติ เปลี่ยนลุคให้ดูสาวขึ้นด้วยโอเคเฮอร์เบิลสิคะ
ปิดผมขาวง่ายๆ ไม่แห้งเสียโอเคเฮอร์เบิล
ข้าวเกรียบกุ้งคาวบี้เปลี่ยนโฉมใหม่เป็นเอบิเซน เอบิเซนอร่อยจริงจากกุ้ง ลองเลย
Confident smile makes a statement. Thanks Dentiste, I feel confident with every breath. Dentiste.
ถนนประจักษ์ศิลปาคมพื้นที่เศรษฐกิจในอำเภอเมืองจังหวัดหนองคายถูกน้ำท่วมบางจุดสูงเกือบ 2 เมตร ประชาชนต้องใช้เรือในการสัญจร ขณะที่ปริมาณน้ำโขงวันนี้ลดลงต่อเนื่อง คาดว่าถ้าไม่มีมวลน้ำมาเพิ่มสถานการณ์จะคลี่คลายภายใน 10 วัน ด้านของหอการค้าจังหวัดประเมินมูลค่าความเสียหายครั้งนี้สูงถึง 400 ล้านบาทเลยนะคะก็ติดสถานการณ์ทั้งหมดได้พร้อมกันในข่าวเที่ยงช่องวัน 11 โมงเป็นต้นไปค่ะ
มนรักแม่กลองทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 1 ทุ่มตรง
ไมตรี สาวงามบ้านบางคนที่ ทองประกายแสดสัปดาห์นี้
เธอหนีเขามาเหรอ แล้วเขารู้ปะเนี่ย
ช่วยเราหน่อยนะ เราไม่รู้จะพึ่งใครแล้วจริงๆอะ
เธอโกหกเก่งเปล่าวะ
จะให้เราโกหกใครเหรอ
ติดต่อตำรวจจราจรให้ผมหน่อย ผมอยากดูกล้องวงจรปิด ถนนหน้าบ้านผมทั้งหมดเลย ตอนนี้เลยนะครับ
เธอรู้สึกอะไรกับเราบ้างหรือเปล่า เราชอบเธอ
มันรู้ที่อยู่เราแล้ว เราจะทำยังไงกันดี
ทอประกายแสดวันพุธและวันพฤหัสบดี 2 ทุ่มครึ่ง
ดูทีวีช่องวัน 31 ดูออนไลน์แอป oneD
ช่วยลดริ้วรอย ผิวดูเรียบเนียนเด้ง มีผิวหน้าพร้อมใช้จาก Glass Skin